มันใคร
มันเดินทางมา โอ้ มันคือแมง
แน่แม่งกินกินไม่ได้เลยตัวนี้
แมงกินเราคนไม่กินอันนี้
อืม
<laughs> เออหัวนี้สวย
เอองามหลาย
นี่เมนูแก้หนาวค่ะ
โอ้ ไวป่ะ
กินมันอุ่นๆ มันก็อุ่นเด้
เลือดเลือด
มันร้อนๆร่างกายเขามันก็อุ่น
แตกปูปูมันแก้ว
อ่า
อ่าลูกอุ่น
อ่ะไปเผาค่ะไป
กินไหมเนี่ย
เขาอยากเผาเผาอ่ะ
ผมไม่จังเผาข้าวหลามเนาะ
เออวันนี้เผามันซะก่อนวันนี้เผาข้าวหลาม
เนี่ยลืมเอาเขากำมาบัดเนี่ยโอ้
มันโถ
กินเผือกกินมัน
เอ้ยนี่ล่ะพี่น้องยามหนาวกินเผือกกินมันไป
ดื่มมัน
อ้าวย่างนะครับไฟได้ที่แล้วครับบาทตานี้ ย่างบางๆครับไฟครับบ่ต้องฮ้อน หอมเลยแม่นบ่
หอมตำดังท่วนเลย
อืม
กับแก้มย่างดีเลยเนี่ยเนาะ กินเล่นไปเรื่อย
แม่น
อู้ตัวนี้คือกัน
ๆซอยไปเรื่อยๆเนาะ
บุญมันเฮาค่อยเล่นค่อยกิน ใครเข้ามาให้เมื่อคอย พี่ใจลอย ไรอ้อยคงเหลือแต่สาง โอ้ยจะเป็นเป็นตาเสียบเนาะ
ยอมรับว่าเถ่าตีเดี๋ยวนี้
ทั้งนั้น
มันจะบึ้มเด้อ
สอดสอดสอด
ชิมไวน์
นิดหน่อยครับ
วายอ่ะวาย
โมเมนนั่น
ว้าย
พ่อใส่แค่น้อยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องกินว่าได้
อย่าปากเล็กหน่อยนั่น
โอ้ยแต่มันหนาว
ตอนบ่ใส่มีอยู่
โอ้โหหอมจังเลย
ให้มันเมาไปนำกันโลด
อืมเนียน เดี๋ยวสิให้มันบึ้มเด้อ
โอ้โหกลิ่นอายหอมสดชื่นมาก
เอาเบนซินไหมคะ นอกจากไว้เราเบนซินไหมคะ
อือหือสีสัน ช่ำเลยเหน็ดเหนื่อยจากการเหตุการณ์เหตุงานมาแล้วเรามาผ่อนคลายกันครับพี่น้อง คิดฮอดบ้านฮอดช่องก็กลับมาหาหม้องเก่า
บ่ได้ซื้อประทัดให้พูดถึงนะ
มีแนวใดแซ่บๆก็มาสู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่คือเก่านะครับ
มันตายอยากกินนะ